โย่สวัสดีครับ ผมนาย Kururu LABO จากเว็บ ไอ เอ็น แอล นะครับ เว็บนี้นะครับ สอนทำโหมด Minecraft นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการ decompile ตัวเกม Minecraft นะครับ เนื่องจากวิดีโอเก่าก็ได้โพสต์ไปแล้ว แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าเสียงมันเบา มั่งอะไรมั่ง ผมก็เลยอัดวิดีโอใหม่ขึ้นมา เอาละครับ ขั้นแรก มาเตรียมเครื่องมือกันนะครับ ตามนี้เลยครับ อ่านคอมเมนต์สีแดงๆด้วยนะครับไม่งั้นอาจจะทำให้ error ได้ อ่านทุกอันนะครับ อ่ะ ทีนี้เราเตรียมมาเตรียมเครื่องมือกันครับปุ๊บสมมติว่าเราผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับ เตรียมไว้เสร็จเรียบร้อย ที่เหลือ ก็จะเหลือแค่สองตัวนะครับสองตัวนี้ ก็คือที่เหลือนี่ก็ลงให้หมดปึ๊บทีนี้เราก็แตกไฟล์ Eclipse นะครับ จะได้ตัวนี้ไว้ แต่เรายังไม่ทำเก็บไว้ก่อนนะครับ ต่อมาแตกไฟล์ เอ็ม ซี พี หกสิบสอง นะครับปึ๊บคลิกขวาครับ แตก หกสิบสอง ก็เข้าโฟลเดอร์ jar นะครับ ให้เราเข้าที่ app data app data Minecraft เอาไฟล์ bin กับ resource มาครับ ที่จริงจะมีแค่นี้นะครับ ใน minecraft dot jar เราทำการไปอัพไว้ก่อนก็ดีครับสำหรับใครที่จะทำโหมดใน Mod Loader ที่ผมได้สอนอันนี้ไว้ ให้เราทำการลง Mod Loader ก่อน ทีนี้เราจะมาลง Mod Loader กันให้เราพิมพ์ใน Google ว่า Mod Loader เข้าอันแรกเลยนะครับ อ่า อันนี้เป็นของของคนฝรั่งนะครับ ให้เรากดที่ O version เพราะตอนที่ผมจะ decompile อันนี้คือ หนึ่งจุดสองจุดห้า นะครับ ยังไม่ได้ทำ หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง หากใครทำ หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง ให้โหลดอันนี้นะครับ หรืออันนี้ก็ได้ แต่แนะนำให้โหลดอันนี้เพื่อสนับสนุนคนทำ mod อันนี้ขึ้นมาครับปึ๊บเราก็เลือกไปที่ หนึ่งจุดสองจุดห้า ทำการดาวน์โหลดมันลงมานะครับ อ่า อันนี้คือผมมีแล้วมันเลยวงเล็บหนึ่งนะครับ คือเดี๋ยวลบอันที่มีแล้วไปปุ๊บ เราจะได้คลาสต่างๆมา ให้เราเข้าไปที่ bin นะครับ เลือก Minecraft จาเปิดด้วย WinRAR นะครับ ปึ๊บ ลบ Meta Eve ออกนะครับ ลบไปเลยครับ ทำการลากไฟล์ mod loader ลงเข้าไปใน minecraft dot jar นะครับ กดโอเค รอสักครู่ก็เสร็จแล้ว กดปิดไปไม่มีอะไรมาก แล้วกดกลับมาที่หน้าหลัก กดไฟล์ decompile dot bat นะครับ แล้วก็รอสักครู่ครับ เดี๋ยวส่วนนี้ผมจะตัดไปตอนจบเลยแล้วกันครับ เอาละครับ อันนี้คือมันเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมี error สำหรับคนที่ลง mod loader ก็จะมีแค่นี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายกับ error อันนี้ครับ เพราะเรายังไม่ได้ทำเซิร์ฟเวอร์ ตอนนี้เราให้กดปุ่มอะไรก็ได้ทีหนึ่งเพื่อทำการปิดดอทไปปุ๊บ เสร็จตอนนี้เราก็กลับมาที่ Eclipse ครับปุ๊บ เปิดไฟล์นี้ รอโปรแกรมทำงานสักครู่นะครับ เอาละครับ เราก็จะได้คำว่า workspace มา ก็คือที่เราแตกไฟล์ เอ็ม ซี พี ไว้นะครับ ให้เรากด browse ปุ๊บ ของผมแตกไว้ที่ ไดรฟ์ D Project Minecraft Project Kururu นะครับ เลื่อนลงไปที่ ยู ที MCDEVTH นี่คือที่เราแตกไฟล์ไว้นะครับ กดเข้าไป เลือก Eclipse ครับ กดโอเค เราจะได้ที่อยู่ workspace ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กดโอเค รอโปรแกรมทำงานอีกสักครู่หนึ่งนะครับ สำหรับเครื่องผมจะช้าๆหน่อยครับ เพราะเครื่องมันเก่าๆไปแล้วครับ <laughs> เอาละครับ โปรแกรมก็ทำงานเสร็จแล้วก็รอสักครู่เพื่อ build workspace ใหม่ครับ ให้มันสร้าง พอเสร็จไปก็จะไม่แหลกอะไรแล้ว ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ Client เอส อาร์ ซี ก็จะได้ซอสดังนี้ครับของ หนึ่งจุดสองจุดห้า แล้วก็เปิดมาดูครับ ก็ไม่มีอะไร Error ก็มีแค่ตรวจหาเซิร์ฟเวอร์ไม่เจอ ซึ่งเรายังจะไม่สอนในตอนนี้ครับ จะสอนในอนาคตอีกที Java นี่ก็จะเป็น Dead Code อยู่แล้ว ก็ไม่มีอะไรมากมาย ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ก็ปิดไปครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย ให้เราตรวจสอบว่ามี Best Mod อันนี้ไหมก็คือสำหรับ Mod Loader หรือผู้ที่จะทำ mod คนเดียวครับเอ้ยผู้ที่จะทำ mod นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็ขอจบเพียงรายงานเพียงเท่านี้ครับ ตึกตึกตึก